สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดเกมที่ ยี่สิบ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป ศูนย์ศูนย์ บอร์นมัธเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนจากไจดอนแอนโทนีก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากแซมเซอร์ลิต เลสเตอร์ก็เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากมาร์คอัลไบรตันแล้วก็ฮาวิบาร์ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากคารุมิโตมะแล้วก็อีวานเฟอร์กูสัน ซาแธมป์ตันแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโอลิวัตคิน เวสต์แฮมเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สองศูนย์ จากเจอร์ลอดโบเว่นครับเหมาสองไปเลย ส่วนคริสตัลพาเลซก็เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นอาร์เซนอลที่ สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองแมนซิตี้มี สี่สิบสอง อันดับสามและก็สี่เป็นนิวคาสเซิลกับแมนยูมีทีมละสามสิบเก้า อันดับห้าสเปอร์มี สามสิบสาม อันดับหกและก็เจ็ดเป็นไบรตันกับฟูลแลมมีทีมละสามสิบเอ็ด อันดับแปด เก้า และก็สิบเป็นลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดเชลซีมีทีมละยี่สิบเก้า ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบหกถึงสิบแปด เป็นลีดวูฟบอร์นมัธมีทีมละสิบเจ็ด แล้วก็อันดับ สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ เป็นเอเวอร์ตันกับเซาแธมป์ตันที่มี สิบห้า คะแนน มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป ยี่สิบสอง ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้มีอีก สาม คู่นะฮะ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้พบวูฟ แล้วก็อาร์เซนอลเจอกับแมนยู ส่วนคืน Monday Night ก็จะเป็นเกมระหว่างฟูลแลมพบกับทางสเปอร์